สวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ GstarCAD Tip Trick นะครับ วันนี้ผมเกียงศักดิ์อภัยสุวรรณจะมาแนะนำคำสั่งนะครับที่ช่วยในเรื่องของการแปลงไฟล์ 3 มิติเป็น 2 มิตินะครับ แล้วก็พร้อมกับทำ Shop Drawing ได้ง่าย ๆ เลยนะครับ ในส่วนของตัว GstarCAD นะครับ เราสามารถรับในส่วนของตัวโมเดลที่เป็น DWG ได้นะครับ เมื่อเราทำการรับไฟล์ที่เป็น DWG ที่เป็น 3 มิติมาแล้วนะครับ เราก็สามารถหมุนดูนะครับ แล้วก็สามารถเลือกวัตถุเนี่ยวัตถุจะเป็นแบบ solid นะครับ เราก็จะมาแปลงเป็นในส่วนของตัวมุมมองที่เป็น 2 มิตินะครับ เริ่มจากไปในส่วนของตัวเมนู View ก่อนนะครับ ลักษณะการทำงานก็จะเป็นเราจะทำการเลือก View ที่เรามองเห็น <coughs> นะครับ อย่างเช่นเป็น Isometric เมื่อเราทำการเปลี่ยนมุมมองเป็น Isometric เสร็จแล้วเนี่ย เราต้องการจะฉายมุมมอง Isometric เนี้ยนะครับไปไว้ที่มุมมองไหนให้เรามาเปลี่ยนที่ Ordinate นะครับ ก็คือผมบอกว่าจะย้ายจาก Isometric เนี่ยไปฉายที่ Top นะครับ แล้วเราก็ใช้ในส่วนของตัวคำสั่งที่ชื่อว่า Flashot อยู่ในส่วนของตัวเมนู 3D นะครับ เลือกคำสั่ง Flashot ในส่วนของตัวเส้นนะครับ เราสามารถระบุได้เส้นด้านหน้านะครับ เราต้องการจะเปลี่ยนเป็นสีอะไร สมมุติผมบอกว่าเปลี่ยนนะครับเป็นสีขาวปกตินะครับ แล้วก็สามารถเลือกเป็น white ก็ได้ แล้วก็รูปแบบเส้นนะครับ line type เป็นอะไรนะครับ ในส่วนของตัวเส้นด้านหลังนะครับ เราต้องการจะปิดซ่อนก็ได้นะครับ ก็เพียงแต่ทำการติ๊กในส่วนของตัวโชว์ตรงนี้ออกนะครับ แต่ถ้าเราเลือกโชว์ไว้ก็จะแสดงเส้นด้านหลังด้วยนะครับ เส้นด้านหลังที่เราต้องการเปลี่ยนเป็นสีอะไร เราสามารถเลือกเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นผมบอกว่าเปลี่ยนเป็นสีแดง แล้วก็ในส่วนของตัวรูปแบบเส้นนะครับ เป็นแบบไหน อันนี้เราสามารถเลือกเหมือนกันนะครับ ถ้าในส่วนนี้นะครับกดเข้ามาแล้วเนื้อไม่มีนะครับ เราก็สามารถเข้าไปโหลดเพิ่มเติมได้เช่นกันที่ More นะครับ อันนี้ผมใช้เป็นแบบ hidden นะครับ แล้วก็ตัวนี้กด create เลยนะครับ ตัวโปรแกรมจะทำการสร้างในส่วนของตัว view นะครับที่เป็นมุมมองขึ้นมาเนี่ยณปัจจุบันตอนนี้เราอาจจะยังมองไม่ชัดนะครับ เพราะว่าในส่วนของตัว view เนี่ย จะถูกทำการสร้างเป็นบล็อกเอาไว้อ้างอิงจากจุด ordinate นะครับ เราก็ทำการคลิกวางไปก่อนได้เลยไม่เป็นไร หลังจากนั้นตัวโปรแกรมจะถามว่า scale ของแกน x นะครับเป็นเท่าไหร่ แล้วก็พิมพ์ 1 ปกตินะครับ แล้วก็ enter scale แกน y ด้วยนะครับเหมือนกัน แล้วก็ทำการ rotate ไหมนะครับ ถ้าไม่ rotate เป็น0แล้วก็ enter อีกทีหนึ่ง เท่ากับถ้าเราต้องการจะทำเป็นสเกล1ต่อ1นะครับ ก็ enter 3 ครั้งได้เลย โอเค เราก็จะได้ส่วนของตัวนี้ครับ เป็นตัวชิ้นงานมันอาจจะยังมองไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ เดี๋ยวผมขอขยับมานิดนึงละกัน โอเค อันนี้เราก็จะได้มาในส่วนของตัวโมเดลนะครับ แล้วก็วิวที่เป็น isometric นะครับ ถัดมานะครับ เราก็จะเปลี่ยนในส่วนของตัววิวนะครับ อีกทีหนึ่งนะไปที่เมนูวิวนะครับ เลือกรูปแบบนะครับ อย่างเช่น ต้องการจะเพิ่ม front นะครับ front view เข้ามาด้วย อย่าลืมนะครับ พอเลือกเป็นมุมมอง front เสร็จแล้วก็ไปฉายไปที่ top อีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นไปที่ตัว 3D นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Flatshot อันนี้เขาจะตั้งค่าเหมือนที่เราตั้งไว้ก่อนหน้านี้มาให้เลย เพราะฉะนั้นเรากด create นะครับ แล้วก็วางในส่วนของตัวชิ้นงานกด enter 3 ครั้งได้เลย โอเคนะครับ กลับไปในส่วนของตัวมุมมองอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมก็เปลี่ยนจากตัว front นะครับ เป็น right บ้างละกันด้านข้างนะครับ เหมือนกันเนอะอันนี้เราก็ ใช้คำสั่ง Flashot อีกทีหนึ่ง แล้วก็ create นะครับ แล้วก็มุมมองสุดท้ายนะที่เราจะทำกันก็จะเป็นมุมมองด้าน top นะครับ อันนี้พอเปลี่ยนไปแล้วเราจะเห็นตัวชิ้นงานตัวอื่นนะครับ ที่วางอยู่นะครับ อาจจะห่างกันนิดนึงนะครับ คราวนี้เราก็เลือกในส่วนของตัวมุมมอง top เสร็จแล้วนะครับฉายไปที่ top นะครับ 3D เหมือนเดิมนะครับ Flatshot แล้วก็ create เนอะประมาณนี้แล้วก็คลิกวาง enter 3 ครั้งนะครับ เราก็จะได้ในส่วนของตัว view นะครับ ทั้ง 3 view มาแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็ขยับนิดนึงแล้วกันนะครับ จะได้ตรงกับที่เราต้องการนะอย่างเช่นมุมมองด้าน top นะครับ ด้าน front นะครับ อันนี้ผมก็ใช้การ snap กันเหมือนปกตินะเพราะว่า ตัวคำสั่งตัวนี้เนี่ยแปลงมาเป็นสเกล1ต่อ1ทั้งหมดนะครับ ในส่วนของตัวรายละเอียดก็จะเท่าๆกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวโมเดลนะเป็นตัว isometric นะครับ วางประมาณนี้แล้วกัน เมื่อสักครู่นี้มีอีกมุมมองหนึ่งนะครับ ด้าน right เนะพอดีถ้าเราทำการเลือกไว้แล้วทำการเปลี่ยนนะครับ ไปฉายที่อื่นเนี่ยจะมองไม่เห็นก็อย่าลืมเป็น top อย่างนี้ด้วยแล้วกัน หลังจากนั้นนะครับ ตัวนี้พอเรา insert ลงมาวางไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการขยับแล้วก็สร้างเป็นตัว template เอาไว้อีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนของตัว template เองแนะนำนะครับ ก็ถ้าใครสร้างเป็นบล็อกเก็บเอาไว้ก็จะง่ายต่อการทำงานเนอะเพราะฉะนั้นถ้าสร้างเป็นบล็อกเองเนี่ยตัวโปรแกรมก็สามารถเลือกไป insert เข้ามาใช้งานได้ หรือเราต้องการจะทำการ เก็บเอาไว้เป็นคล้ายๆกับ library ก็ทำได้ด้วยนะครับ ในส่วนของตัว GstarCAD เองเราก็จะมีคล้ายๆกับ library ตัวนี้เก็บไว้ให้นะครับ อยู่ในส่วนของหน้าต่างการทำงานนี่แหละ แต่ว่าถ้าสมมติเราต้องการดึงมาใช้งานให้กด Ctrl เลข 3 นะครับ ก็จะเปิดหน้าต่าง Tool Palette ขึ้นมา จะมีการแบ่งเนาะเป็น ประเภทของหมวดหมู่ต่างๆ อย่างเช่นงานทางด้าน เฟอร์นิเจอร์นะครับ ก็จะมีนะครับเป็นของห้องน้ำนะครับ plant นะครับ รวมถึงพวกงานทางด้าน mechanical ด้วยนะครับ อันนี้ผมสร้างเป็นกรอบ template เอาไว้ เพราะฉะนั้นสามารถคลิกปุ๊บ แล้วผมก็สามารถดึงมาทำงานได้เลยแบบนี้ ประมาณนี้นะครับ คลิกวางได้เลย หลังจากนั้นเราก็ทำการให้ขนาดปกตินะครับ อันนี้ทางด้านขวา template ผมเก็บเลยนะครับ ก็ให้ขนาดได้เลยนะครับ ตัวนี้ผมบอกว่าสามารถให้ทั้งแต่ในส่วนของตัววัตถุที่เป็นวงกลมก็ได้นะครับ อย่างเช่นรูเจาะตัวนี้เนาะ ผมบอกว่าให้เป็นขนาดพวกเส้นผ่านศูนย์กลางแล้วกันนะครับ ก็เลือกไปในส่วนของ diameter นะครับ เลือกที่วัตถุที่เป็นวงกลมนะครับ ก็จะได้ตัว dimension ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ด้านในด้วยนะครับ ถ้าเป็นเส้นโค้งนะครับ ต่างๆเนอะเราก็เปลี่ยนมาให้เป็นตัว linear นะครับ เลือกจากระยะนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าไม่กลมนะตรงนี้เรามีในส่วนของตัวการให้ขนาดที่เป็น ตัวรัศมีนะครับ ก็สามารถเลือกเป็นรัศมีนะครับ ชี้ได้เลยนะครับ เช่นกัน ในส่วนของตัวขนาดนะครับ ความหนาต่างๆเองนะเราก็สามารถใช้ตัว linear นะครับธรรมดาเนี่ยแล้วก็คลิกที่วัตถุแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือเราทำการเลือกนะครับจากทั้งหมดแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะ ทั้งแนวตั้งแนวนอนนะครับทำได้หมดเนาะนะครับ ตำแหน่งรูเจาะขนาดนะครับ พวกนี้ก็สามารถดึงได้เหมือนกันนะครับ ความยาวความหนานะครับ สมมติเป็นความหนาแล้วกันเนาะนี่ก็ให้ขนาดได้นะครับ หรือว่าเราต้องการจะทำงานแบบต่อเนื่องก็ได้เหมือนเดิมนะครับ อย่างเช่นให้ dimension ส่วนนี้ แล้วก็เลือกไปในส่วนของตัว dimension ที่เป็นรูปแบบ continue นะครับ ก็สามารถทำงานต่อได้เลย นะครับ แบบนี้ เพียงแค่นี้เองก็ในส่วนของตัวการให้ขนาดก็สามารถทำได้ง่ายๆนะครับ กับในส่วนของตัวคำสั่ง Flashot นะครับ ในส่วนของตัวครั้งต่อไปจะมีคลิปอะไรมาแนะนำอย่าลืมติดตามนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ